นี่ โอ้โห วัยรุ่นเอาอะไรครับ ดูเลยครับดูเลยครับดีนะพี่มาโอ้โห รถใครไว้แม่งสีมันแหววเลย เฮ้ยหัวฉีดด้วยอ่ะ แน่นอนว่ะ125หัวฉีดนะครับ โอ้ให้น้องเลือกก่อน โอ้
ไอ้น็อต
ซื้อหน้าร้านใส่หน้าร้านเลย
ใส่หน้าร้านแล้วผมอะ
แน่นอนว่ะ
ใส่ได้ด้วย
ได้ดีโอ้โหไม่ได้ก็เลิกแล้วบอกมืออ่ะ เฮ้ยฝั่งนี้ใส่เสร็จแล้วเนี่ยโอ้โห
เสร็จแล้วครับ
อย่างไวอ่ะ แน่นอน
สวยจัด
สวยจัด น้ำเงิน ลืมติดสติ๊กเกอร์ให้พี่ด้วยนะ
ครับ
รถอ่ะโอ้โห นี่อันนี้รถเฮามาซื้อปอกมือนะครับ นี่สวยโอ้ขบูอะไรอยู่เนี่ย เอ็นโปรถอะไรวะ
โอ้ครับ
โอ้โหว่าแล้วบิดเยอะ นี่โอ้หล่อเลย ยังรอนะครับ ปอกมือดิข้างหน้า ในตะกร้ามีขายนะในตะกร้า วันนี้ไปรุ่นครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ วัยรุ่น125นะครับมาจัดอะไรไปได้เยอะพอสมควรเลยนะครับนี่ถุงเป็นถุงที่กันไปนะครับ ได้อะไรเพิ่มผมไปด้วยนะครับไปละมาจากการลุงนะครับ ไป